สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านจำหน่าย ไอ ดี เกม map Grow a Garden ราคาถูกพี่ขอแนะนำร้านนี้เลย Next Shop ไอ ดี สัตว์เลี้ยงจิ้งจอกไก่สูงเงินราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท และ ไอ ดี สัตว์เลี้ยงแมลงปอและแรคคูนราคาเริ่มต้นแค่ เก้าสิบเก้า บาท ไอ ดี สะอาดปลอดภัยฟาร์มมือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้าน Next Shop ลิงก์ร้านอยู่ด้านล่างฝากไว้ด้วยนะครับ อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Ravek นะครับผม วันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์ในแมปปลูกผักนะครับ ก็ขั้นตอนแรกให้ทุกคนไปเอาสคริปต์ในคอมเมนต์ของผมนะครับผม แล้วก็มา run เลยนะ กดตัว run นะครับ แล้วก็กดแท็บที่หนึ่งนะตรงนี้นะ แล้วก็กดวางเลยนะครับ กดวางตรงนี้ confirm นะครับ นี่นะครับสคริปต์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ <coughs> โอเค ก็มีฟังก์ชันเยอะแยะเลยนะครับผม อะไรพวกนี้นะ shop อะไร สามารถ auto ซื้อ seed ได้เลยนะ มี hop server ด้วยนะครับผม พวกโปรมองอะไรพวกนี้ก็มีนะ อ่า สามารถนำไปใช้กันได้นะครับผม อ่า ก็ให้ทุกคนลองนำไปใช้กันดูนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะ จะได้มาแจกสคริปต์ดีๆ แล้วก็ฟรีแบบนี้อีกนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ